คัญที่สุดของเรานะครับคือ ต้องมีการเลือกตั้งให้ได้นะครับในวันที่สองไม่ว่ากกต.จะว่ายังไงก็แล้วแต่หน้าที่ต้องปฏิบัตินะฮะเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ มารวมกันด้านหน้านะครับจะได้เป็นภาพใหญ่ๆนะครับ
มารณรงค์ให้มีการเลือกตั้งกันนะคะ ค่ะ
เอาพี่โกมลไปไหนฮะ เชิญพี่อาทิตย์ด้วยครับพี่อาทิตย์อยู่ไหนฮะ พี่อาทิตย์ ฮะ
จุด น่ะเขาจุดเทียนกันแล้วนะคุณอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับทุกท่านนะครับยืนขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ยืนขึ้นครับ เอาครับขยับมาใกล้ๆกันครับ
โอ้ ดีใจนะวันนี้พี่น้อง
ครับ
มากันเยอะนะคะ
แม่ใส่เสื้อขาวเลยฮะ
ใส่เสื้อขาว
นะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง พี่มนต์จดจุดให้ผมหน่อยผมถ่ายรูป เอาพูดไปก่อน พี่นุ้ยพูดไปก่อนก็ได้
พี่น้องคะเรารณรงค์ให้มีการเลือกตั้งมาดูสิคะว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเขาต้องการเลือกตั้งนะคะนี่มาด้วยใจทั้งนั้นนะโอ้โหเสื้อขาว แสงเทียนสว่างไสวนี่คือสิ่งที่จะนำพาประเทศชาติให้ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยนะคะขอทุกท่านนะคะที่อยู่ข้างหลังเชิญทุกท่านมาที่ข้างหน้านะคะมาร่วมกันจุดเทียนเพื่อเรายืนยันว่าเราต้องการเลือกตั้งนะคะ ค่ะพี่น้องคะเชิญค่ะ
นะครับ แหมเยี่ยมจังเลยครับนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับนะครับทุกท่านครับ
ค่ะ
อะไรนะ
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นไรฮะก็คือดับไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไปฮะ
นี่ ค่ะ มาเลยค่ะพี่น้องคะนี่คือพลังของประชาชนที่ให้ประเทศนี้สู่ระบอบประชาธิปไตยนะคะเราไม่ต้องการ ระบบเทือกตั้งเราต้องการระบบ
ครับ เอาค่อยๆหลีครับได้ฮะ
ระบอบประชาธิปไตยนะคะ
โอเคฮะ ครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นพลังร่วม ของพวกเรานะครับพ่อแม่พี่น้องฮะทุกท่าน
โอ้โหเยอะมากนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันแหม่
ค่ะ เยอะมาก
แม่ขอบคุณมากฮะนั่นมีเทียนกี่เล่มมาฮะ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห สองกุมภา
ครับ
ห้าเจ็ดเลือกตั้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับพวกเรานะครับ ชาวจังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพนะครับที่มารวมกันในขณะนี้ นะครับแสดงพลังในการ ต่อต้านนะครับการปิดกรุงเทพมหานครของกลุ่มก่อกบฏสุเทพเทือกสุบรรณนะครับแล้วก็นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผลักดันนะครับนำไปสู่นะครับการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ครับ ทุกคนครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้อง มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับในการที่เรานะครับแสดงพลังภาคประชาชนด้วยความบริสุทธิ์ใจ ออกมานะครับวันนี้ไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนไม่ว่าเป็นใครพวกเราทุกคนนะครับเป็นคนไทยเรารักชาติกันทุกคนรักประเทศไทยกันทุกคนนะครับเรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นประมุขเรามีประชาชนคนไทยเป็นพี่น้องร่วมชาติกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เราคนไทยจะต้องออกมาช่วยกันปกป้องประเทศไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่นะครับร่วมไม้ร่วมมือกันครับแสดงสัญลักษณ์ครับชูขึ้นมาสูงๆครับ นะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านนะครับครับนี่คือพลังของพวกเรานะครับนี่คือจุดยืนของประชาชนคนไทยอย่างพวกเรานะครับขอบคุณครับสวยมากครับขอบคุณมากเลยครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของการเอานำประชาธิปไตยมาสู่ปวงชนชาวไทยเทียนคือแสงสว่างนะคะพี่น้อง
ครับ นะฮะ
ค่ะ
นำพาประเทศสู่นะครับแสงสว่าง
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่จุดเป้าหมายคือความเจริญของชาติบ้านเมืองครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ผมอันนี้ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ขอให้พันตำรวจโทดรทักษิณท่านได้เห็นภาพนี้นะครับขอให้ท่านรู้ไว้ว่าเราประชาชนคนไทยอยากให้ท่านกลับมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองจะได้พ้นวิกฤตเศรษฐกิจกันสักทีหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ โย ใช่
ไทยโย
โยใช่
ไทยโย
ใช่โย
ไทยโย
ประเทศนี้ต้องมีการเลือกตั้งนะคะพี่น้องวันที่สองกุมภาพันธ์เราเอาเลือกตั้งใช่ไหมคะพี่น้อง
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
เอาเลือกตั้งค่ะ
เอาเลือกตั้งนะครับพูดพร้อมๆกันครับเอาเลือกตั้ง
เอาเลือกตั้ง เอาเลือกตั้ง
เอาเลือกตั้ง เอาเลือกตั้ง
เอาเลือกตั้ง เอาเลือกตั้ง
เลือกตั้งอะ
สองกุมภา
พาไป
สองกุมภาไปเลือกตั้งไปเลือกตั้ง
เลือกตั้ง ไปเลือก ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ
แหมสุดยอดครับสุดยอดครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาเทียนปักไว้ ตรงผมมองว่า จริงๆอยากจะทำเป็นสัญลักษณ์นะครับ
อ่า
อยากจะทำเป็นสัญลักษณ์นะครับ ปักเป็นรูปหัวใจฮะ
ค่ะ
เอ่อเจ้าหน้าที่ครับ ตรงกลางเอาตรงหน้าเวทีเนี่ยฮะได้ไหมครับเอาหน้าเวทีนะฮะใครใครช่วยทำไอ้นี่หน่อยครับ
อ่า ค่ะ
ทำสัญลักษณ์นิดนึงครับ
อ่า ค่ะ
นะฮะ จุดเอาหน้าเวทีนี่แหละครับ เอาวางเป็นรูปหัวใจเลยครับเอาวางเรียงกันเลยครับ นะครับวางเรียงกันเป็นรูปหัวใจเลยครับนะฮะ
ตั้งตั้งกับพื้นนะครับ แล้วเรียงเป็นรูปหัวใจสามสามดวงก็ได้ครับ
อ่ะอาจารย์ฮะ ใครไปก่อน
หลายหลายดวงก็ได้ครับ ดวงใหญ่ๆครับ เรียงเป็นรูปหัวใจเลยครับ หยอดลงกับพื้นแล้วก็ตั้งเทียนให้เป็นรูปหัวใจนะเรียงเป็นรูปหัวใจ
เอาเดี๋ยวคุณหนุ่มจะลงไปทำนะพี่น้องครับนะ อ่าไม่ลงนะไม่ลงนะทำเป็นรูปหัวใจครับพี่น้องครับทำเป็นรูปหัวใจวงเวียนเลยครับรอบๆเลยฮะตั้งไว้เลยฮะตั้งไว้เลยเป็นกลุ่ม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 จะได้สวยๆพี่น้องครับ ครับตั้งเป็นรูปหัวใจเลยฮะ ครับ เดี๋ยวนะครับเราจะได้นะครับให้พี่น้องทางโซเชียลมีเดียนะครับได้รับทราบว่ากลุ่มจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับคือ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า ผู้กล้าจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับได้ทำนะครับคือจุดเทียนนะครับเพื่อเรารณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับทั้งจังหวัดวันนี้มาพร้อมเพรียงกันมากเหลือเกินนะครับพี่น้องตบมือให้พวกเราหน่อยตบมือได้หรือเปล่านะครับโอ้สุดยอดนะครับพี่น้องครับเทียนแสงสว่างไสวสองกุมภาต้องออกไปเลือกตั้ง สองกุมภาต้องออกไปเลือกตั้ง นี่พี่น้องครับนี่เสียงนะครับของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงนะครับ นะสนั่นสนั่นหวั่นไหวในสถานการณ์
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องครับ
ครับ
เราเราลองลองซ้อมกันสักหน่อยนะครับ นะเอาละผมจะนำ เอา เอาเลือกตั้ง เอาเลือกตั้ง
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 ไม่เอาเทือกตั้ง
เลือกตั้ง
ไม่เอาเทือกตั้ง ไม่เอาเทือกตั้ง ขอบคุณครับ
นะตบมือให้กับตัวเองหน่อย
ตัวเองหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับแม่สุดยอดเลยวันนี้นะครับ
สุดยอด เดี๋ยวเราอาจจะไม่ใช่จบแค่นี้นะพี่น้องกิจกรรมใส่เสื้อขาวจุดเทียนนะครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวให้ชาวโลกเขาได้รู้ว่าประเทศไทยต้องการประชาธิปไตยนะครับ เราอาจจะนัดหมายกันไปจุดที่สะพานภูมิพลหรือที่ไหนสักแห่งที่บริเวณกว้างๆแล้วเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งจังหวัดสมุทรปราการมาทั้งหมดเลยดีไหมครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรารอโอกาสที่เหมาะๆก่อน ยังไงก็ก่อนที่จะถึงวันที่สองกุมภาพันธ์วันเลือกตั้งเราต้องได้ทำกิจกรรมร่วมกันแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้สบายใจได้ว่า ไอ้พวกผีกบฏ ที่มันละลานสร้างความฉิบหายประเทศชาติมันจะต้อง มีอันจะต้องมาลาย สลายกันไปอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาต่อไปนี้นะครับขออนุญาตนะเรียนเชิญท่านอาจารย์ เอ็ม เจ นะครับเพื่อที่จะมากราบเรียนสิ่งที่น่าสนใจให้พี่น้องได้ฟังครับขอเชิญครับอาจารย์ครับขอเสียงตบมือให้อาจารย์ เอ็ม เจ ในอีกครั้ง